คันนี้คือ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ จี นะครับผมเกียร์ออโต้
ราคานะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
ผ่อนเดือนละ
ผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ไหม
เครดิตดีจัดได้เต็มแต่ที่สุดไม่หนึ่งหมื่นโล
ไม่หมื่นกว่าโลคันนี้เกียร์ออโต้
ไม่หมื่นกว่าโลนะครับรถใหม่นะครับ
หกสปีด
เก้าแสนกว่านะเกือบล้านนะครับคันนี้นะครับ
ใช่ครับ วันนี้เหลืออยู่ ห้าแสนกว่า มาเรามาดูตัวท็อปเป็นไง ไฟหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์
แอล อี ดี
แอล อี ดี นะครับ
ขีดยาวไหมครับ
ขีดยาวคืออะไรอะ
เนี่ยครับขีด
Daylight
อ๋อ daylight
นะครับ นี่คือ Daylight นะครับผมสตาร์ทกลางวันติดนะ กลางคืนก็เป็นไฟหรี่นะ สปอตไลท์คู่หน้า คันนี้ไม่มีท็อปกว่านี้แล้วสำหรับ cab Prerunner นะ สีที่เห็นคือสีดำ
กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ
บันได บันไดแข็งแรงนะครับ ใช้งานได้จริง
ขึ้นยืนอยู่ครับพี่นัทประมาณเก้าสิบกิโลพี่นัทลองขึ้นยืนดูครับ
นะครับ ประมาณผมว่ารับได้เป็นร้อยอะ
อ่า
ของผมนี่จะเก้าสิบละนะ มือเปิดโครเมียมนะ ประตูเป็น SmartCab แล้วเปิดได้
คันนี้นะครับดีเซลนะครับถือว่าเป็นนะครับเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับของทางโตโยต้านะครับที่ได้ปรับปรุงนะครับเป็นรหัส
สองจี ดี
สอง ที ดี นะครับมีเครื่องยนต์สองแบบนะครับ
ครับสองจีดี
สองจุดสี่ กับ สองจุดแปด
มา liner แทบไม่ได้บรรทุกอะไรเลยนะ ใหม่มากนะครับ liner ใหม่มาก กล้องถอยด้านหลังนะครับ built-in อยู่กับมือเปิดนะครับ built-in อยู่ติดกับมือเปิดเลย กล้องถอยของ Toyota จะดีอย่างคือถ้ามาจากศูนย์เลยกล้องจะชัดมาก โลโก้ชัดเจนนะครับ รถใหม่มาก คันนี้รถใหม่จริง
อ่ะเชิญด้านนั้นเลยครับ
ๆ แอร์เป็นออโต้นะ ก็จะเป็นกระจกมองข้างนะครับ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเนาะ ตัวท็อปสิ่งที่ต่างขึ้น ก็คือนะครับ จะมีเนแต่อันนี้เราถอดการ์ดออกนะ เพราะว่าป้องกันการหาย เพราะเฉพาะการ์ดอย่างเดียวอ่ะ เป็นหมื่นนะครับ มือสองต่อให้สั่งทำหรือว่าของซื้อต่อกันมาก็ยังหกเจ็ดพันเลยนะครับ อันนี้เราเก็บไว้ แต่จริงๆตัวเนี้ยมีเนนะ แอร์แบ็กนะครับ คู่หน้า สามารถปรับได้ให้กลางหรือไม่กลางก็ได้นะครับผม เกียร์ออโต้
ไหนครับปรับตรงไหนครับ
อ่ะข้างๆครับ ข้างๆ ต้องดูข้างๆคอนโซล
ครับ
จะเห็นสวิตช์ที่เอาไว้ปรับอยู่ อ่ะ เรามาไล่กันตั้งแต่พวงมาลัยเลยละกัน multifunction นะครับ สองฝั่งซ้ายขวาปรับเครื่องเสียงฝั่งซ้าย
ทำไมมันเยอะเหลือเกินครับ
เนี่ยผมว่าของเล่นมันเยอะมาก นี่ของเล่น นี่รถกระบะนะเนี่ย
รถกระบะ
ใช่ครับ แล้วก็
พวงมาลัยเหมือนกับคล้าย Fortuner นะ
อ่า ใช่ครับต่างกันที่
แต่แค่แตกต่างนิดเดียว
ต่างกันที่นิดหน่อยใช่
ข้างบนครับข้างบน
นะครับผม แล้วก็ Fortuner จะมี Paddle Shift ตัวนี้จะไม่มีให้นะครับผมว่าไงขึ้น
ที่ผมสังเกตนะครับรถรุ่นนี้นะครับสิ่งที่ให้มานะครับ
สังเกตอะไรพี่ ครับพี่
ว่าให้มองง่ายขึ้นในเวลากลางคืนนะครับ
ครับ
ไฟนะครับจะขึ้นทุกปุ่มกดหรือสัญลักษณ์นะครับภายในรถนะครับสังเกตดูนะ
ไฟเป็นออโต้อ่ะพี่
นะต่อให้เราปิดมันก็ขึ้นครับ
ปิดไม่ได้พี่เป็นออโต้
ปิดออลไม่ได้
ไม่ได้ครับเป็นออโต้
นะครับนี่นะครับมี Eco Mode นะครับ Power Mode นะครับ
ครับ เบาะหลังนะครับพลาสติกยังไม่แกะถ้าจะขาดก็เพราะพี่หนึ่งนั่งนี่แหละครับ
ครับ
นะครับผมพลาสติกยังอยู่เหมือนเดิม ภายในสวยมากนะครับ ภายในก็จะเป็นสไตล์สีไฟก็สีฟ้าๆนะ
หลังคานะครับเพดงเพดานนะครับสกปรกไหมไม่มีนะครับรอยริ้วรอยนะครับไม่มีนะครับ
ครับ ไม่มีครับ วันนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ